วันนี้มีแข่งเรือด้วย ที่ท่าน้ำนนท์ ได้ยินเสียงมาถึงตรงนี้เลย นนท์เบเกอรี่
อ้าวเขาแข่งจบไปแล้วอ่ะ
ของกิน
ล้ออ่ะ เบรกเซรามิกอ่ะ
ร้านนี้อร่อย ลูกชอบ
แต่มันบวก
ใช่ไหม
มันแพง
ลูกชอบ ลูกพีชอบ
เขาเรียกร้านประจำ
ร้านประจำของพี
ขอบคุณครับ
60 บาท โอเค ไป
ไม่เคยไม่ได้กิน กินแล้วตอนไหนก็ไม่รู้
เกาเหลาเมืองนนท์นี่ร้านดังของจังหวัดนนท์ เดี๋ยวเราไปที่ท่าน้ำนนท์หอนาฬิกา ไปดูแข่งเรือแป๊บหนึ่ง อุ้ย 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 อาย ชานินเพชรสยาม ร้านเก่าแก่
ถ้าสมมติพี่จะไว้
หอนาฬิกาแล้ว
แบบแต่ได้เข้าตก
รถติดนิดหน่อยวันนี้
ก่อนเลย
กินก็เข้าไปซื้อ จะไป แวะกินตลอดทาง
กินด้วยกันปะแก้วเดียว
ไม่
เอา อย่าเอานิ้วโป้งเขี่ยดิเอานิ้วก้อยเขี่ย
นี่เขามีงานถนนคนเดิน อะไรนะ หอมมาก ร้านชาเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้ เนี่ยเชื่อท่าน้ำนนท์เราเนาะ
แล้วก็มาอยู่ในสังกัดตอนนี้อยู่สมาคมเรือพายปล่อยเรือด้วยครับ ลงขวาด้วยกันทั้งคู่ ดูซิว่าเที่ยวสาม ใครจะห้ามผ่านต่อไปเข้าไปชิง ขยับไปหนูเอาเปรียบเอาเปรียบเอาเปรียบ เรียบเรียบเรียบ
ตาท่าน้ำถึงละ
ขอบคุณทุกกลุ่มและทุกทีมนะพี่
ที่พัก
ไม่ว่าจะเป็นเทศกีเนี่ยโอ้โหไวมาก
นู่นที่นั่งเรือดูอยู่ตรงนู้น
ขอบพระคุณครับ กู้ภัยทางน้ำทั้งหมดที่ร่วมด้วยช่วยกันเมื่อสักครู่ครับเทศกีที่นี่น่ารักมีประโยชน์ไม่เหมือนบางที่ไม่น่ารักขอยกยอดให้ท่านเจริญร่ำรวยถูกหวยทั้งวันสาธุการมโหตุ
ของกิน
อายุวันโนสุขังพะโลครับ สองฟองฮะ
ไปตรงอัฒจันทร์ดูแล้วกัน
ครับเดี๋ยววันนี้พักก่อนเที่ยง โอ้ยขอบคุณมากครับ พี่ครับ ไก่จากฮะ ไก่ห้าดาวท่าน้ำนนท์สาขาใหม่กลางวันไปใส่กันเลยครับอุดหนุนกันหิวไม่รู้จะกินอะไรไปกินเยอะเป็นเกากินไก่ไม่ได้ไง จริงไหมใครเป็นเกาพี่เป็นเกากินไก่ไม่ได้สนามนี้พูดหยาบไม่ได้จริง น้องเอ๋ยมาเยอะแยะน้ำซีฟู้ดน้ำหมาล่าโอ้หมอนกับขอบคุณนะคุณเนิร์ดกุ้งแกะกุ้งแกะ อร่อยมากอร่อยมากแล้วก็ ชาหมดหน้าเลยชาไม่ขาย ขำที่ขำเราขำขำในใจนะพี่เลยนะต้องขำ โอ้โหไม่ไหวไม่มีลาบ
ไม่เห็นเลย
กรรมการยกธงตัดสินเริ่มแล้ว แดงครับสิงห์ประทุมจากปทุมธานีสิงห์ประทุมจากปทุมธานีเป็นเรือชนะครับพี่น้อง1 2 3คู่ต่อไป ไทยต่อกู้ระหว่าง
แข่งเรือวันนี้มาดูที่ท่าน้ำนนท์เลยอยากพาพีมาดู เดี๋ยวถ่ายกัน นี่เขาเริ่มต้นที่สะพานเนี่ย
มันก็ไม่ถึงสะพาน
จะเริ่มยังอ่ะ
เท่าไหร่วะ
โหจะไกล400 เมตร สนุกดีเนาะ ไปไหม ไปไหม ไปแล้วนะ บาย เดี๋ยวฝนตก ทีลงข้างล่างไปเลยดีไหม เดี๋ยวลงบันไดตรงนี้ไปเลย เดินลัดศาลากลางเก่า กลางคืนสงสัยจะมีงาน
มี
มีไหม เนาะ ฉลอง
ไม่มันมีตั้งแต่วันที่5
ใช่ออกตรงนี้ได้ ศาลากลางเราก็จะเจอ ห้องสมุดประชาชน จะบอกว่าอยู่จังหวัดนนท์นะแม่ไม่เคยเข้าห้องสมุดที่นี่เลย แต่น้าอ้นเข้า ต้องไปถามน้าอ้นบอกเจออะไรที่นี่ <laughs> เจอของดี ใช่ นี่ตรงนี้ห้องสมุดเนี่ย ฮะ ไม่ต้องกลัว กลัวอะไร เดี๋ยวไปถามน้าอ้นว่าเจออะไรที่นี่ แต่แม่ไม่เคยเข้าเลยอ่ะ เคยคิดอยากเข้าเหมือนกัน อยากเข้ามาดูว่าเขามีอะไรบ้าง ก็น่า ข้างในน่าจะปรับปรุงใหม่แล้วล่ะ มันคงไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน
อ้นมาตอนกี่โมง
ตอนเรียน เขามาตอนเรียน ไม่ได้ให้เขาเล่าใช่ป้าเจี๊ยบก็เคยมามะ เลี้ยวขวาจะไปไหน ถ่ายอยู่ นี่ ข้างหน้าสวยมากเลยเมื่อก่อนมันไม่สวยอย่างนี้เนาะ
ป้ายใหม่หายไป
ทำไมแตกล่ะ เขาเพิ่งทำไม่กี่ปีเองนะ ไป ไปซื้อรองเท้านักเรียนทีก่อน มีลูกพากลับบ้าน
เอลูกสาวพากลับบ้าน
ลูกสาวขับรถให้ สบายแล้วเราไม่ต้องขับเองแล้วดูสิ สบายจริงหรือเปล่า
ใช่
อุ๊ยฟ้าสวย
เดี๋ยวผมไปฟัง